สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่า หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง ถ้ายัง กินข้าวกันก่อนดีไหม <coughs> ไอไปตวย กิ๋นข้าวไปตวยลำเจ้า ภาษาไทยใหญ่ เวลาหิวข้าวเปิ้นบอกว่า ต้องไมข้าวอี้นะเจ้า ภาษากำเมืองก็บอกว่า อยากข้าว ภาษากลางก็จะบอกว่า ภาษาไทยกลางก็จะบอกว่า หิวข้าวอี้นะเจ้า วันนี้กับข้าวอภินันทนาการจากปี้ศรี น้องหนึ่ง น้องเด่นนภานะเจ้าเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะหื้อดูนะเจ้า น้ำลายปุ๊ อันนี้นะเจ้า ปี้น้องเจ้า อันนี้คือยำยอดบะขามเจ้า น้ำเป๋นน้ำงิ้วเนอะ ใส่น้ำงิ้วอะ ยำใบบะขาม นี่เจ้า แล้วก็มีอีกอันนึ่งนะคะ อีกอันนึ่งเจ้า ต้มส้มไข่ป๋าเจ้า ต้มส้ม อันนี้ไข่ปลานะคะ จริงๆ นะคะ ดูใกล้ๆ นี้นะคะ ไข่ปลา แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าขอแนะนำอาหารก่อน ก่อนจะลงมือกิ๋นเนาะ มีป๋าทูเก็มเจ้า อันนี้ป๋าทูเก็ม ป๋าทูเก็ม ป๋าทูเค็ม น้ำพริกฮ้าเจ้า น้ำพริกปลาร้าเจ้า แต่อันดับแรกเนี่ย ตี้เฮาจะกิ๋นก่อนหมู่นี่นะเจ้า ตี้เฮาจะต้อง everybody ยอกนี่นะ เจ้า everybody ยอกนี่ เฮาต้องยอกอันนี้ก่อนเจ้าเนี่ย ยำยอดบะขามเจ้า มันจะ เปิ้นฮ้องว่าใดอ่ะ มันจะส้มๆ หน่อยเจ้าปี้น้อง รสชาติจะเปรี้ยวๆ นิดนึงนะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้น้ำพริกปลาร้านะคะ เราก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีหน่อด้วย กิ๋นกับหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกฮ้าเจ้าปี้น้อง กิ๋นข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สะได้สวย บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวย กิ๋นน้ำพริกน้ำฮ้า กับเตาะหน่อไม้ต้มนะคะ เจ้า อันเนี้ยเราลืมไม่ได้เลยอะ ป๋าทูเก็ม ใส่นี่ไป บีบมะนาวใส่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็เอาข้าวนึ่งมาเน่อค่ะ เอาข้าวนึ่งมาเน่อ เค็มเมาะ บางคนอาจจะมักหัวปลาทูเนาะ แต่โอเด็ตมักหางเนาะ บางคนมักหัวมันน่ะเนี่ย บางคนชอบกินแบบนี้ แต่โอเด็ตอะชอบหาง อร่อย ยำยอดมะขาม ยำยอดมะขาม มันจะส้มๆ เหมาะ ของกิ๋นลำ อยู่ตี้คนมัก น้ำพริกห่า น้ำพริกปลาร้า ปลาทูนี่ลำๆ เนี่ย สุมันปลาทูเค็มเนี่ย เค็ม เค็มมาก แต่ลำนะ เค็มมาก แต่ลำนะคะ ขอสุมาอภัยสำหรับคนตี้น้ำลายไหลแล้วก็หิวข้าวนะเจ้า หรือปี้น้องเครือใต้ตี้ต้องไม่เข้านะคะเนาะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่สุภาพค่ะ หื้อปี้น้องเขา หื้อไหลอยู่ดีกิ๋นหวานค่ะ หื้อไหลอยู่ดีกิ๋นหวาน มีเงินหนำๆ มีคำหนำๆ กู้ก้อค่ะ สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ